สวัสดีครับ วันนี้มา BigC ครับ BigC ลำปางครับ ก็มีเห็นจอภาพ จอ tv ฮะ น่าจะเป็นจอ touch screen นะครับ มีข้อความไหลไปมาตรงนี้ด้วยนะครับ ลองเข้าไปสัมผัสดูได้นะฮะ ผมจะลองสัมผัสดูนะครับ พอสัมผัสแล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้หมุนขึ้นมา ก็ลองเข้าไปแตะดูได้ว่าบอก click here นะครับ click here แล้วก็เวลาตรงนี้ก็จะย้อนหลังให้ดูนะครับว่าถอยหลังกับวิดีโอนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสไลด์นะครับ สไลด์ไปเรื่อยๆ เอาละ เราจะมาดูกันว่าบริการตัวนี้จะมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ผมจะลองเลือก เลือกอะไรดีนะ เอาละเลือกตัวนี้ละกัน อะไรกันนะ อะไรหน้า หน้าที่หนึ่ง โปรโมชั่นวันแม่ ไม่แน่ใจอะไรนะครับ ขอกด back ก่อนนะฮะ มี back ให้ด้วยนะครับ เอาใหม่ มี hotel มีร้านในลำปางนะครับ มีหนึ่งร้าน มี Herb Secret มีท่องเที่ยว hotel อันนี้ละกัน มีร้านร้านอาหารในลำปาง มี Thai food Japan food local food noodle แล้วก็ pub and restaurant ผมสนใจ Japan food Japan food ก็จะมีตำกับยำนะฮะ ถ้าเป็นโนริซูชินะจิ้มใหม่นะครับ โนริซูชิ ก็จะมีข้อมูลออกมา อันนี้น่าจะเป็นเอ่อ lightbox หน้าตาอย่างเงี้ยนะฮะ น่าจะเป็น lightbox แต่มันคง scroll ได้ scroll ได้ไหม เดี๋ยวนะ ตรงนี้ครับ อ๋อ ได้ฮะ scroll ได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นิดหน่อยนะครับ น่าจะเป็นเฟรมตัวนี้นะฮะเขาบอกร้านนี้เป็นอาหารญี่ปุ่น เจ้าดังของลำปาง ก็สนใจก็ไปคลิกมาได้แล้วนะครับ ต้องปิดนะฮะ มันจะปิดแล้ว ถ้าเป็นตำกับยำล่ะ จะมีข้อมูลอะไรบ้าง ก็จะเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมคือเป็นหน้าเดียวหรือเปล่า หน้าเดียวนะครับ เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ มันขยับด้านนี้ได้ด้วยนะครับ อ๋อ กลับมาที่เดิมฮะ สามารถ อย่างนี้ได้ฮะ อ๋อ ผมใช้นิ้วกวาดไป กวาดมา ได้นะครับ ใช้แท็บไปแท็บมาได้ มาขอดูไทยฟู้ดหน่อยนะครับ ว่า รถตู้อ่ะหัวมุมก็แล้วกันนะครับ หัวมุมว่าในนี้จะมีอะไร อ๋อ ก็เป็นสไลด์หน้าเดียวเหมือนเดิมนะฮะ น่าจะใช้ lightbox นะฮะ หลักการเหมือน lightbox pop up ขึ้นมาแล้วก็ปิดไปนะครับ ถ้าเป็นนิวทะเลเผาล่ะ ก็เป็นหน้าเดียวมีข้อมูลนะครับ ข้อมูลแบบนี้นะฮะ ว่า เอ่ย จำนวนโต๊ะ จำนวนโต๊ะยี่สิบโต๊ะนอก สิบโต๊ะ วี ไอ พี อ่ะทะเลมี ก็มีรายละเอียดนะครับ มีรายละเอียดนะฮะ เอาละผมก็จะใช้วิธีการ แท็บเลื่อนต่อนะฮะ อืม กลับมาที่ หน้านี้แล้ว เมื่อกี้เราไปที่ Restaurant นะฮะ Discount and Promotion อ่ะหนึ่งล้านละกัน พี ดี พี ดี พอคลิกเข้าไปแล้วก็มีหน้าเดียวไม่มีให้เลือกอีกนะครับ อันนี้แต่ แต่นี่มันคือไม่มีหน้าเดียวฮะ ไหลขึ้นได้นะครับ ไหลขึ้นได้ มีข้อมูลเยอะเลยนะครับ ข้อมูลเยอะเลย มีโปรโมชั่นนะครับ มีโปรโมชั่น ก็สามารถให้ข้อมูลนะครับ ให้ข้อมูล จอทีวีเขาใหญ่มาก ถ้าผมจะ back นี่ก็บอกมี back นะ แต่ผมใช้วิธีการ กวาดไปด้านนี้ กลับได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องไปกดปุ่ม back นะครับ ไม่ต้องกดปุ่ม back นะฮะ เขาบอกว่า สัมผัสเพื่อรับข้อมูลนะครับกลัวเราไม่รู้นะ บางทีเกิดไหลๆไป ถ้าเราไม่ไปแตะอะไรเลย มันก็ไม่ขยับนะฮะ ถ้าผมไปที่ แตะอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมลองแตะตัวนี้ดูนะฮะ อ๋อ มันหยุดฮะ มันหยุดนะครับ อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นของ Herb Secret นะฮะ จะมีแค่นี้เองนะครับ ร้อยไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มีหน้าหน้าหนึ่งตรงนี้ด้วยนะครับ คงมีหน้าเดียวนะครับ มีหน้าเดียวข้อมูลนะฮะ กลับมาที่เดิม อันนี้สวยดีนะครับ สวยดีนะฮะ เหมือนกับวิดีโอที่ผมเคยพบเลย ก็มีข้อมูลท่องเที่ยวอ่าไหลไปไม่ทัน ถ้าผมไหลกลับได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ เอ่อ ไม่ได้ ผมไหลกลับ อ๋อ ได้ฮะ ได้ ต้องมาหมุนตรงนี้นะครับ ผมอยากไปที่ท่องเที่ยวอ่ามาแล้วขอไปท่องเที่ยวหน่อย ท่องเที่ยวก็มีอุทยานแจ้ซ้อนมีกาดกองต้าในการก็คงมีหน้าเดียว อ๋อ อันนี้ไหลได้นะครับ มีข้อมูลเกินหนึ่งหน้านะฮะ มีข้อมูลเกินหนึ่งหน้านะครับ ถ้าเป็นหน้าอื่นนี่จะออกแบบให้เป็นหน้าเดียวไม่ต้อง ไม่ต้องไหลแล้วนะฮะแต่พอดีอันนี้มีข้อมูลเยอะ นะครับ ก็ รูปก็สวยเห็นบรรยากาศนะครับ ภาพนี้น่าถ่ายโดยโดรน ก็กาดกองต้ามีอายุตั้งร้อยปีนะครับ ภาพสวยๆนะฮะ นี่นะครับภาพสวยๆมีป้าป๋องด้วยนะครับป้าป๋องแต่ป้าป๋องไม่ได้นะฮะ ขยายได้ไหมไม่ได้นะครับผมขยายแบบนี้ไม่ได้นะฮะ ก็เลื่อนขึ้นไปดูซิ นะครับ ไม่ได้นะฮะ นี่อะไรเอ่ย ไปเฮิร์บแล้วนะครับเฮิร์บแล้ว กลับมาที่อุทยานไปที่วัดพระธาตุลำปางหลวงวัดพระธาตุมีข้อมูลเยอะครับสามารถไหลได้นะฮะผมก็จะไหลขึ้นนะครับ ไหลขึ้นดีจอเขาใหญ่นะฮะ ก็จะมีข้อมูลนะครับ นี่ก็คือรูปแบบนะครับรูปแบบ จัดทำโดยนะครับชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารและแผงลอยจังหวัดลำปางนะครับแถบด้านบนนะฮะ ข้างล่างก็มีสติ๊กเกอร์ติดสองอันนะครับ คือ พี ดี House กับ Herb Secret นะฮะในอนาคตอาจจะมีโฆษณาเพิ่มขึ้นนะครับ เอาละผมกลับมาที่จอกดปุ่มปิดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดผมเปิดทิ้งไว้นี่จะเกิดอะไรขึ้น เอ่อเวลาไม่วิ่งนะฮะถ้าผม ทิ้งไว้ตรงนี้ แต่เขาน่าจะตั้งเวลาปิดไว้นะครับไม่แน่ใจนะฮะ ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวผมย้อนกลับให้เขาก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ปิด ด้านบนนะครับ แล้วก็ กลับไปที่ หน้าจอการไหลข้อมูล ครับ ก็วันนี้ก็สาธิตการใช้ ไม่ใช่สาธิตแต่ผมมาเป็นลูกค้านะฮะ มาลอง จอแบบtouch screen ดูนะครับ สวัสดีครับ